ออกเดินทาง ตามหา
อัสสลามุอะลัยกุมครับ รายการ businessfirst วันนี้นะครับผมมาอีกแล้วครับกับบรรยากาศกลางสายฝน ทุกเทปที่เราออกฝนตกตลอดครับ แต่วันนี้ครับท่ามกลางกลางสายฝน ผมจะพาคุณผู้ชมมาแซ่บ กับบรรยากาศสุดชิค ที่ซอยบิสทีนครับ ร้าน แซ่บริมบ่อครับ รสชาติจะแซ่บซีดขนาดไหน มากันเลยครับ
วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปลิ้มรสความแซ่บแบบอีสานแท้ๆกับร้านที่มีชื่อว่าแซ่บริมบ่อ ร้านอาหารอีสานบรรยากาศบ้านๆริมบ่อปลาที่ทั้งอร่อยและยังสามารถนั่งชิลได้ทั้งวันเลยครับ พอเดินเข้ามาในร้านก็รู้สึกถึงความเย็นของลมที่พัดผ่านซุ้มไม้ไผ่และบ่อน้ำ ที่นี่ไม่ได้มีแค่รสชาติอาหารแต่ยังมีรสชาติของบรรยากาศที่ทำให้รู้สึกเหมือนกลับไปอยู่ที่บ้านเลยครับ
นี่ครับคุณผู้ชม เมนูส้มตำครับมี 78 เมนู แล้วก็เมนูยำอีก 48 ยำ จะไปกินยังไงไหวเนี่ยเยอะขนาดนี้ จิ้มจุ่มก็มีนะคุณผู้ชมปลากระพง3รสปลากระพงทอดน้ำปลาก็มีเมนูน่ากินเท่านั้น เดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าเมนูที่ผมสั่งมาเนี่ยจะมีอะไรแซ่บๆบ้าง เดี๋ยวรอชมนะครับ
เริ่มกันที่จานแรกส้มตำข้าวโพดไข่เค็มข้าวโพดหวานกรอบเคี้ยวแล้วได้ความหอมละมุนของเมล็ดข้าวโพดสด ตัดด้วยรสเค็มมันของไข่เค็มและน้ำตำรสเปรี้ยวหวานเผ็ดพอดี รสชาติแบบนี้แหละครับที่ทำให้คนกินยิ้มได้ตั้งแต่คำแรก ต่อด้วยส้มตำผลไม้จานนี้สีสันสดใสจนต้องยกกล้องขึ้นมาถ่ายก่อนกิน รสชาติเปรี้ยวหวานตัดกันลงตัวผลไม้แต่ละชิ้นกรอบและฉ่ำน้ำพอคลุกเคล้ากับน้ำตำรสจัดนิดๆกินแล้วสดชื่นทันที ส่วนสายเนื้อต้องไม่พลาด ต้มแซ่บเนื้อน้ำซุปเดือดคลุกคลิกหอมกลิ่นข่าตะไคร้ใบมะกรูดลอยมาแต่ไกลรสชาติเปรี้ยวนำเผ็ดตามกลมกล่อมสุดๆเนื้อต้มจนเปื่อยนุ่ม เคี้ยวแล้วแทบละลายในปากกินตอนร้อนๆคือฟินมาก ถัดมาเป็นแกงอ่อมไก่จานนี้หอมกลิ่นผักอีสานอย่างผักชีลาวและใบแมงลักน้ำแกงข้นนิดๆเผ็ดนัวกำลังดีรสชาติกลมกล่อมแบบบ้านๆที่หากินยากในเมืองใหญ่ แค่ได้กลิ่นก็รู้เลยว่านี่แหละ อ่อมแท้ๆไม่ใช่ของเล่น และแน่นอนครับ ของย่างต้องมาทั้งเนื้อย่างและปีกไก่ย่าง ถูกย่างบนเตาจนหอมฟุ้งทั่วร้าน เนื้อด้านนอกเกรียมนิดๆ ด้านในยังชุ่มฉ่ำ กลิ่นเครื่องหมักสมุนไพรหอมๆ กัดไปหนึ่งคำ ได้ทั้งรสเค็มมันและหอมแบบลงตัวสุดๆ พอกินไปมองวิวไป บอกเลยว่าเพลินมาก นี่ยิ่งตอนฝนตกด้วยนะ บรรยากาศฟินเลยครับ ที่นี่เขาจัดโต๊ะเป็นซุ้มไม้ไผ่แต่ละหลัง ให้ลูกค้าได้นั่งกินแบบเป็นส่วนตัว หรือใครจะเลือกนั่งโต๊ะแบบศาลารวม ก็สามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยครับ ลมพัดผ่านบ่อปลา เสียงน้ำกระทบฝั่งเบาๆ ตอนเย็นนี่แสงแดดอุ่นๆ ส่องสะท้อนผิวน้ำ บรรยากาศคือดีสุดๆเลยครับ ร้านแซ่บริมบ่อไม่ได้มีดีแค่ความอร่อยของอาหาร แต่ยังเต็มไปด้วยความตั้งใจของเจ้าของร้านที่อยากให้คนได้กินของดี มีคุณภาพในบรรยากาศธรรมชาติแท้ๆ ใครที่ชอบรสชาติจัดจ้านแต่กลมกล่อม อยากนั่งกินข้าวท่ามกลางลมเย็นๆ ลองมาที่นี่สักครั้ง แล้วคุณจะเข้าใจคำว่า แซ่บ ริมบ่อ
คุณผู้ชมครับ แซ่บริมบ่อสมชื่อเลยครับเอาเป็นว่า Business First เทปหน้าเนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปพบกับร้านอาหารอะไรนะครับอย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับสำหรับวันนี้ ขอแซ่บต่อ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
เดินทาง ตามหา สิ่งใหม่ นั่นคือความพอพระทัย จากอัลลอฮ์ผู้ซึ่งสร้างฉัน